ในโลกที่ทะเลเต็มไปด้วยเหล่าโจรสลัด ในโลกที่เหล่าทหารเรือและโจรสลัดต่อสู้กันนับไม่ถ้วน เพื่อสมบัติเพียงแค่ชิ้นเดียว วันพีซ สมบัติที่ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร และผมบักแฮก และวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด 25 วัน ในโลกของวันพีซในเกม Minecraft อะนะ เพราะว่าผมทำ100 วันไม่ได้ แม่งพื้นที่โคตรเยอะเลย และเป้าหมายของผมก็คือการกำจัด4จักรพรรดิให้ได้ภายใน 25 วัน แต่ว่าก็อาจจะมีตัวละครลับโผล่มาบ้างนะ ถ้ามีโอกาส เปิดมาผมก็โดนซวยเลยสุ่มฮาคิราชันไม่ได้อะไรเลย จากนั้นผมก็คุยกับมากิโนะและเลือกฝั่งโจรสลัด ผมอยากรู้ใครมันจะไปเลือก มารีนวะ เลือกฝั่งเสร็จแล้วผมก็ขอยืมของคุณมากิโนะแป๊บนึง แจกเหล้าครับ ขอสักกันนะครับ มีกันหนึ่งอยู่ อย่างงกครับ อย่างงก โอ้โห อุ้ยตาย โอ้โหมีตั้ง40แล้วนะ โอ้โห จะตายยังไงล่ะทีนี้ ไม่ยังมีอีกเหรอ สูงจังเลยต้นนี้ หลังจากที่ยกเขาบ้านของคุณมากิโนะเสร็จ ผมก็คิดว่าจะหาพรรคพวก ผมก็เลยไปหาโจรสลัดมาคนหนึ่ง แล้วเขาก็รับด้วย ง่ายเชียว และผมก็มีเพื่อนร่วมทาง เรียกตั้งชื่อเขาว่าจอนแล้วกัน จอนกับผมนั้นทำงานเข้าขากันมาก เวลาเราต่อสู้กัน จอนจะเป็นตัวทำ damage ส่วนผมจะแทงให้จอนเสมอ เอามันเพื่อน เอามัน สวย เฮ้ย โอ้ 20,000 เลยเหรอ ทหารเรือแบบนี้ 20,000 เลยเหรอ เยอะจังเลย จากนั้นผมก็จะ craft pickaxe เพื่อไปขุดหินเพื่อมาอัปเกรดอุปกรณ์ของผมสักหน่อย นี่ ไอ้น้อง เราไม่มี เก็บ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ชาลอตลินลิน เฮ้ย เปิดมาเจอบิ๊กมัมเลยเหรอ อย่ารีบดิ ทันใดนั้นเองก็มีหลอดเลือดบอสเกิดขึ้นก็คือบิ๊กมัมชาลอตลินลิน ตอนนั้นผมตกใจมากเลย เพราะว่าผมเพิ่งเริ่มเกมมาผมก็เจอเป้าหมายของผมแล้ว ผมเลยรีบวิ่งหนีออกมา เพราะผมในตอนนั้นไม่มีอะไรเลย ผลปีศาจพลังอะไรไม่มีเลย ผมเลยต้องรีบวิ่งหนีออกมา ไม่งั้นผมตายแน่ เฮ้ย อะไรอะโอ้ หมู่บ้าน ซึ่งมาไม่ไกลจากนั้น ผมได้เจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก ก็ปกติ แต่ว่าเสียดายที่ไม่มี blacksmith อะ เฮ้ย โอ้ ซากุระ เฮ้ย โอ้ เพิ่งเคยเห็น ในวงซากุระที่เขาว่ากัน หลังจากที่ผมได้ยืมของจากหมู่บ้านนั้นมา ผมกับเพื่อนเลยออกมาฟาร์มเวลสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินออกมาเพื่อจะหาที่นอนเพราะมันจะใกล้จะค่ำแล้ว แต่ทว่าก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ฮึด นอนได้ยัง เฮ้ยโอเอ็ดเวิร์ดนิวเกต เฮ้ย ใช่แล้วครับอยู่ดีหนวดขาวก็เกิดอยู่ข้างๆผมตอนนั้นผมตกใจมากเลย
เกินไปพี่ชาย
โอ้โห นอนเลยเฮีย ผมเพิ่ง <laughs> เป็น rookie เอง จากนั้นผมก็เจออุซบและผมก็ได้สู้กับเขา การต่อสู้ของเรานั้นดุเดือดมาก ผมแทบแต่ผมเกือบตายเลยอ่ะดู ฟัน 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 มันจะตายตอนไหนมันตายยากจังเลย สวย อะไร ทำไมคุณมองผมแบบนั้น มันทำอะไรผิด พอจะแวะไปดูคุณลุงหนวดขาว ก็ไปเจอกับนามิและชอปเปอร์ มาเดินป้วนเปี้ยนไม่รู้อยู่แถวนี้อะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอุซบอยู่ที่ไหน ไม่รู้ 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 และในขณะที่ผมกับเพื่อนกำลังฟาร์มเวลอย่างเมามันในป่าเบิร์ชอะไรอย่างเงี้ย ไอป่าต้นไม้สีขาวนี่แหละ ผมก็ได้ไปเจอกับพลเรือโท ผมเลยคิดว่าน่าจะได้ของดีๆจากแกบ้าง ผมเลยเข้าไปต่อสู้ ไปตีเพื่อนผม เออเพื่อนตีไปตีไปเดี๋ยวยิงร้อยยิงร้อย อะไรหนุ่มอะไรหนุ่มเจ้ากูเลยเจ้ากูเลย เอ้ยสวย ทันนั้นเองก็มีน้ำแข็งมาปกคลุมผมกับจอน และมันทำให้ผมได้พบเจอกับ
อะไร
เฮ้ย เชียร์แล้วเพื่อน เชียร์อย่างหนัก <laughs> เรากำลังจะตายกันหมด อย่างที่คุณเห็น ผมโดนพลเรือฮุสซันโจมตี ตอนนั้นผมกังวลว่าผมจะตายมาก ผมรีบๆหาทางออก แย่แล้ววะ แย่แล้วเพื่อน ออกได้แล้วรีบเจอนะ จากนั้นผมก็ได้ใช้ท่า ที่ drop มาจากพลเรือโทที่ผมจัดการเมื่อกี้เพื่อหนีออกไป เพื่อน มันไป หลังจากที่ออกมาได้ผมก็รีบช่วยบอกจอนออกมา เพื่อที่จะหนีกัน จมน้ำตายเหี้ย มาเลยเพื่อนมาเลย รีบหนีกันนะเหี้ย แต่ถ้าว่ามีทหารเรือกลุ่มหนึ่งดักหน้าผมเอาไว้ ซึ่งมันทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ใช่ครับผมตาย และผมก็ไม่ได้เห็นจอนอีกต่อไปเลย โอ้ my god โอ้ยวิ่งมาตั้งไกล เย้ยเพื่อนเพื่อนกู ได้การละเออชิ ต้องเริ่มใหม่เลย อะไรดำ อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไร
พอจะกลับมาหมู่บ้านเดิมผมก็เจอกับทาฟาก้ารอครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมเห็นเขาผมนึกออกอย่างเดียวเลย ผมจะสู้กับเขา
ที่เราผลักรอลงน้ำไง
อย่างเป็นลูกผู้ชาย
เอ๊ะหัวหมอ
ในขณะที่ผมกำลังจะปิดบัญชีรอนั้น มันก็มืดแล้วผมก็กลัวมากผมเลยว่าจะไปนอนก่อน
มืดแล้ววะ เฮ้ยพอดีเลยไงหมู่บ้านใกล้ๆเฮ้ยผมใครเดินทำนั้น
แต่ถ้าว่า เมื่อผมกลับมาผมก็ไม่เห็นรอแล้ว
เฮ้ยเว้ยนอนก่อนนอน
น่าเสียดายจริงๆเลย
คิดว่าเราจะหายตัวไปเลยเอ้ยรอหาย
ด้วยความเศร้าผมก็เลยมาปรับปรุงหมู่บ้านสักเล็กน้อย
เสียดาย ไอ้ของก็จะตาย
แต่ถ้าว่าก็เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้ย
แต่ถ้าว่าหลังจากที่ผมชนะเขาแล้ว สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น
เย้ย damage โคตรเบาเลย อุ้ย
ใช่แล้วกูตายอีกแล้ว ด้วยความแค้นและความโลภ
มาดิ
ผมก็เลยจึงล่อ
ลองนะลองนะลอง
คิซารุให้ตกลงน้ำเพื่อที่จะได้ฆ่าเขาให้ง่ายที่สุด
มาดิมาดิแน่จริงมาดิแน่จริงลงมามึงลงมามึงลงมาเออนั่นแหละ ตายควาย
แต่ถ้าว่าการที่ผมเอาคิซารุลงน้ำนั้น มันเป็นอะไรที่ลำบากเหี้ยๆเลย กว่าจะผมจะข้ามได้มุดขึ้นมุดลงมุดขึ้นมุดลงอยู่และแม่งเลือดโคตรเยอะเลยไอ้สัตว์
อุ้ยเอ้ยมันพุ่งได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ตีไม่เข้านี่หว่า ผมยังเลือดเท่าเดิมเลยอ่ะคุณตีผมเข้าได้เหรอ เฮ้ยหลบได้เหรอ ด้วยความเป็นโลเกียเราตีมันเข้านะแต่มันอยู่ในน้ำนะเราน่าจะตีมันเข้า แต่คนพิศาจเหรอ
แต่ถ้าว่าหลังจากที่กำลังฆ่าคิซารุอยู่
เจียวหดไหมเฮียโอ้ยจะหายใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยติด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 
ผมก็ได้เห็น ชายคนหนึ่ง ที่ผมอยากจะเจอเขามานานแล้ว
เฮ้ยโอ้
มังกี้ดีลูฟี่
นั่นมัน
อยากเจอเขามานานแล้วเพราะผมอยากได้ของเขามากอยากได้ผลปีศาจมันโอพีสัสเลย
คนที่กูตามหานี่หว่า ถ้าสำเร็จนะมึง กูก็จะเป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่ง
เออ โอ้โห ได้แค่หมวก ตีตั้งนานได้แค่หมวกเอ้ย
หลังจากที่ตีลูฟี่ประมาณ3นาทีแต่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนอกจากหมวกผมก็กลับมาใส่เดี่ยวกับ คุณคิซารุต่อ แต่ถ้าว่าในขณะที่ผมกำลังตีกับคิซารุอยู่
ฟัน
ผมก็ได้เจอกับ ชายที่ชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
เฮ้ยไคโดเกิด โอ้โห เย็ดแม่
แต่ผมก็ไม่สนใจอยู่ดีผมก็เลยลงไปตีคิซารุต่อเพราะว่าผมก็คงทำอะไรมันไม่ได้เหมือนเดิม
ตายได้เถอะตายตายน้อย ตายให้กูหน่อย ไอ้เหี้ย มันจะตายยากตายเย็นอย่างวะ โอ้โห กูตีตั้งนานไม่ได้หาอะไรกลับมา
ด้วยความเศร้าก็เลยกลับมานอนเพื่อข้ามวันต่อไป เช้าของวันที่4ผมก็คิดว่าผมจะมากำจัดลูกน้องไคโดที่มันเหลือไว้อยู่ เผื่อจะได้คิบิดังโงะเอาไปแลกฮาคิเรียวโอด้วย
โอ้โห ไม่ drop โดนกูเล่นเหลี่ยม
แต่ถ้าว่าผมก็ได้ทำสิ่งโง่ๆเรื่องหนึ่งขึ้นไป
แตกหนึ่ง
จนทำให้ผมตาย แล้วคือกูจะวางบล็อกทำไมวะ และผมก็โดนตี และผมกำลังจะวิ่งหนีมัน แต่ก็
คิดมัมชาลอตลิลิน
ชาลอตดินก็เกิดอีกแล้ว
โอ้โห ไอสัตว์
เกิน อีผมคิดจะหนีก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้
แม่งมาทั้งตำบล
ดัน ไปเจอมารีนฆ่าตาย
โอ้โห แล้วกูโดนมาสแลตตายเพราะหน้าวิ
โง่จริงๆด้วยความเศร้าผมเลยหนีออกจากหมู่บ้านนี้
หนีเลยกู ตามมาแล้วกูยังไม่ได้หาอะไรเลย
แต่ถ้าว่าผมก็ได้เจอกับสิ่งที่ผมต้องการ
โอ้โห
แล้วพอผมเห็นลูฟี่จะรออะไรกันล่ะ
เฮ้ย
ก็เอามาเลยสิวะ จากนั้นผมก็เริ่มสร้างบ้านให้กับลูฟี่เพราะว่าเห็นเขาไม่มีบ้านมาเดินเตะๆอยู่คนเดียวน่าสงสารจริงๆนะครับคนนี้ พอสร้างบ้านเสร็จผมก็มาเป็นเพื่อนเล่นกับเขาสักแป๊บหนึ่ง
ตายซะตายซะตายซะ
แต่ก็นะ
โอ้ยกูตีไม่โดนอีก
เขาก็หนีผมไป น่าเศร้าจริงๆอุตส่าห์สร้างบ้านให้
โอ้ตายแล้วของนี้ของนี้
และที่จริงคือลูฟี่ตัวนี้มัน drop ผลด้วยโอ้โหตอนนั้นผมโคตรดีใจเลย จะบอกให้
พี่ชัด ไอ้
พอได้ผลลูฟี่เป็นของตัวเองปั๊บ ผมก็เริ่มห้าวขึ้นมาทันที ทีนี้ก็อยากจะกลับบ้านไปใส่เดียวบิ๊กมัมแต่บิ๊กมัมก็หายแล้ว
เอาของมาเอาของมาเอาของ
ก็เลยเดินไปเก็บของตัวเองแทน
มาเอาของ ทีนี้ผมก็มีทั้งหมวกมีทั้งผล
ใส่หมวก
ตอนนี้
หิวข้าว
ผมก็มีเซตของพระเอกเต็มตัวแล้ว ตอนนี้ผมก็คือลูฟี่หมวกฟาง ให้ทุกคนรู้ไว้ด้วย นะจ๊ะ
กะว่าจะออกจากหมู่บ้านแต่ก็เจอเพื่อนซีเพื่อนเก่า พวกยศพลเรือโท ผมคิดจะใส่เดี่ยวเขานิดหน่อย ก็เลย save เตียงไว้ แล้วก็วิ่งไปใส่แม่งเลย
เกียร์สอง
แต่ก็บังเอิญได้เจอกับเพื่อนเก่าด้วย โอ้โห ไม่ได้เจอกันนาน เพื่อนคนนี้ คุณนะครับ นั่นไง พอติดคุกน้ำแข็งงี้ผมก็ลนนะ ผมก็เลยทุบบล็อกออก แต่บังเอิญทุบบล็อกน้ำแข็งนั้นกลายเป็นน้ำ และผมใช้ปีศาจแล้ว ผมเลยทำไม่ได้ ก็เลยโดนน้ำตาย จมน้ำตาย
เออ
จังหวะนี้หลังจากที่ผมลงมาได้ ผมก็พยายามทุบบล็อกเข้าไปเอาของตัวเอง แต่ว่าคุซันก็โดนโจมตี
โอ้ยโดนมุดน้ำ
ด้วยหอกน้ำแข็ง ผมไม่รู้จะทำยังไงดี เลยพยายามวิ่งไปขอบน้ำแข็งเพื่อให้คุซันยิงไม่ได้ แต่ถ้าว่า ก็เจอคิสเกเลตันตึงๆน้อง แม่งลากหัวคม
เออ
สัตว์ ฉากนี้แม่งไม่รู้ว่าสองตัวเฮี้ยนี้มันไปนัดกันมาหรือมันไปเล่นด้วยกันตอนไหน
โอ้ย
แม่งคอมโบกูไม่หยุด
โอ้ย
ยิงเอายิงเอากูขึ้นฝั่งไม่ได้
โอ้ยโอ้ยทุกอย่างจริงๆแม่ง
กูไม่ได้เดิน กูตาย
โอ้โห
หลังจากตายซ้ำตายซ้อน ก็เลยคิดจะหนีแม่งเลย จะอยู่ทำไมทิ้งของเลย แต่ว่าที่จริงแล้วก็หนีให้คุซันมันหายไป หนีไปไกลๆเผื่อคุซันมัน respawn
ขาดจากโอเค มันคงหายไปแล้วตอนนี้
แต่พอตอนกำลังกลับมานะ
โอ้ย เฉียแล้วเฉียแล้ว
แม่ง ไม่หาย
ยังไม่หายไปเหรอ
ไอ้เหี้ย แล้วหมดไฟเลย ก็เลยไปทางข้างๆ
UFO
คิดว่าจะเข้าหมู่บ้านแทน
UFO ยางยืดเนี่ย
ไปนอนเลย
อย่าลงอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ โอ้ยช้าเลย โอ้โห ถอยก่อน แล้วก็นอนไปคืนที่ห้า ตื่นได้แล้ว เช้าวันที่ห้าผมก็ออกมากำจัด พวกมอนที่มันเหลือจากการเกิดของบิ๊กมัมแล้วก็พวกโจรสลัดกากๆนะครับ ยางยืด อะไรเรีย เขาใกล้ตัวกูไม่ได้หรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายอู้เลยเดี๋ยวนึง เออ อะไรอะไรอะไรยืดยืดยืด ต่อยต่อยต่อย
หลังจากจัดการพวกลูกน้องไคโดและบิ๊กมัมเสร็จ ผมก็คิดว่าจะเดินตามเลาะทางภูเขาขึ้นไปเพื่อหาหมู่บ้านใหม่
ไว้สวัสดี
พอเดินทางไปเรื่อยๆ ก็เจอกับชายฉกรรจ์คนไหนไม่รู้ อยู่ดีๆเขาก็ปาอะไรไม่รู้ใส่หน้าผม ผมก็งงเหมือนกันอยู่ดีๆเขามาทำร้ายผมทำไม แต่หลังจากที่จะเข้าไปโจมตีเขา เขาก็พ่นอะไรไม่รู้ใส่ผม
อ้าว ด
และผมีก็ติดอยู่ข้างใน
ดีจ้าอะไรโอ้โอ้
ผมเลยคิดว่าผมจะขุดออกแล้วก็อ้อมไปข้างหลังของเขาแทน และผมก็ได้เจอกับเด็กผู้หญิง ผมก็เลยต่อยเด็กเลย ต่อยเด็กก่อน และอยู่ดีๆ โดฟลามิงโก้ก็ได้เกิดขึ้น ตอนนั้นจะอยู่ทำเหี้ยอะไรผมไม่รู้อะ ผมคิดว่าตัวเองไหว เป็นลูฟี่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าจะใส่ต่อ ก็น่าจะไหวอยู่ อยู่ดีก็มีโจรสลัดไม่รู้เข้ามาแจมด้วย ทีนี้หลังจากเจอโดฟลามิงโก้ผมก็ใส่ ผมก็คิดว่าผมไหวไง แต่แม่งตีกูโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยสัตว์
โอ้โหกูตาย
ผมก็บินกลับไปหาที่ที่ผมตาย เพื่อจะเก็บของกลับแล้วก็ล้างแค้นโดฟลามิงโก หลังจากที่เจอแล้วโดฟลามิงโกและคนอื่นมันหายไปแล้ว ผมได้จะเกิดไกลไปหน่อย แต่อย่างน้อยของผมก็ยังอยู่ หลังจากที่เดินออกมาจากที่นั่น แล้วตามเขามาเรื่อยๆ ผมก็ได้เจอกับ blacksmith ซึ่งการที่ผมเจอ blacksmith แปลว่าผมนั้นเจอหมู่บ้านแล้ว พอเข้าไปสำรวจ blacksmith ปรากฏว่า
กูทำเป็นโจรสลัดแล้วนะ
ของในกล่องมันไม่ได้ดีอะไรมากเลย มันค่อนข้างแย่เลยด้วยซ้ำแต่ถ้าว่าจะหนีไปไหนคุณแม่ก็ยังกลับมาตาม
เกิดไปเปล่าพี่ชาย
โอ้โห แม่มึงไงสัตว์ กูไปไหนแม่งมาทุกที่เลยควายเอ้ย ผมนั้นเบื่อหน้าบิ๊กมัมมาก ผมเลยคิดจะหนีออกมาไกลๆให้มันหายไปเหมือนเดิม
มีรอด้วย
เพื่อที่จะหาอะไรทำก่อน ผมก็ได้เจอกับ โซเงคิง ผมเห็นเขาแล้วผมอยากได้ดาบของเขามาก ผมเลยไปใส่เดียวเขา แต่ถ้าว่าหนวดดำก็เกิดอยู่ข้างๆ และมันก็เข้ามาแจม ทำให้เกิดเรื่องสัปปะรังเคเต็มไปมากมาย อย่างแรกเลย มันเอาบู๊ผมไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วอยู่ดีๆผมก็โดนดึงตอนนั้นผมตกใจมาก ผมเลยรีบจะหนีออกไปก่อน เพราะว่าผมก็น่าจะทำหาอะไรมันไม่ได้เดิมอุ้ยแต่ว่าพลังมันโคตรเท่เลย ผมอยากได้พลังมันมากแต่สังขารตัวเองตอนนี้ก็คงไม่ไหวนะเลยต้องหนีไปก่อน แต่ถ้าว่าก็หนีไม่สำเร็จ เพราะว่ามันดึงผมเข้าไปตบไอ้เหี้ยพลังโคตรขี้โกงและตีทีละ7 damage จากนั้นผมก็กลับมาเพื่อเอาของคืนและแน่นอนหนวดดำก็หายไปแล้วเพราะว่าผมเกิดไกลมันเกินไป และผมก็รีบกลับบ้าน เพราะว่ามันจะค่ำแล้ว และผมต้องขอโทษด้วยที่ผมต้องตัดจบตอนนี้ เพราะว่า แค่5 วัน 5 วันมาลอกกูพื้นที่เกือบเต็ม นี่ขนาดช่วยทำอะไรนะ ลบอะไรตัดอะไรแล้ว พื้นที่ยังโคตรเยอะแค่คลิปนี้นี่6 กิกแล้วดังนั้นขอตัดจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายจ้า To be continue.